ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักใจดีของพี่ด้วยนะผู้ที่ donate เข้ามาขอบพระคุณมากเลยครับผมโอเคแล้ววันนี้ก็มี fan art มาอีกเยอะแยะมากมายเลยนะผมเชิญดูผลงานตัวเองกันไปเลยก็ขอข้ามเร็วหน่อยนะเพราะว่าทุกวันนี้ fan art จะออกแนวเยอะมากนะผมใครที่ส่งมาใหม่ตอนที่คลิปพี่ยังทำแบบยังไม่เสร็จก็ต้องขออภัยนะผมเอาไว้ลงคลิปหน้าแล้วกันเนาะโอเคครับผมนี่สวยๆทั้งนั้นเลยโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราไปเริ่มดูคลิปกันเลยดีกว่าไปโอเคก็กราบสวัสดีสุภาพบุรุษหน้าตาดีและสุภาพสตรีหน้าตาสวยทุกท่านด้วยครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Plammy naja แล้ววันนี้กลับมาอยู่กับพี่ในเกม Ark Survival Evolved on Mobile กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมสำหรับวันนี้พี่จะพาน้องๆไปจับเจ้าซาลาแมนเดอร์นะครับผมอ่าก็เป็นซาลาแมนเดอร์ใต้น้ำนั่นเองนะพี่ไม่รู้ว่ามันมันตัวอะไรนะแต่พี่คิดว่ามันคือซาลาแมนเดอร์ครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้ก็อยู่ในป่าอเมซอนนะผมความสามารถของมันเดี๋ยวพี่จะมาบอกอีกทีมันกินเนื้อนะผมเวลาไปจับมันก็พกเนื้อไปด้วยนะครับผมอย่าเป็นแบบพี่นะที่ลืมเนื้อไปบ่อย <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าวันนี้ก็แบบจับสดงดเชื่อเบื่อทวงเหมือนเดิมนะผมตัดคลิปได้เท่าที่ตัดนะก็อยากจะเล่นเป็นแบบไปเรื่อยๆกับน้องๆเลยเล่นไปด้วยพูดไปด้วย <laughs> ทีเล็ก ทีเล็กมาทำอะไรเดี๋ยวนี้วะเนี่ย ก็คือพี่ก็เล่นเล่นไปแบบถ้าตัดคลิปบ่อยๆมันก็ดูแบบเป็นฉากฉากเกินไปใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะวิ่งไอ้บินวนตามหาเลยนะผมอันไหนที่แบบ นานๆหน่อยอ่ะอันนั้นก็จะตัดคลิปไปเนาะ ก็ในส่วนของ Ark พี ซี นะเดี๋ยวพี่จะบอกให้ Ark พี ซี น่าจะมาสิ้นเดือนนี้นะผมถ้าไม่มีอะไรติดขัดเนาะก็ขออภัยกับน้องๆด้วยนะผมถ้าเกิดว่าคอมที่พี่ซื้อมามันอาจไม่ได้ราคาแพงมาก สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน พี่พี่มีกระตังแค่นั้นครับผม <laughs> ภาพมันอาจจะไม่ได้ชัดมากอะไรแต่พี่ก็จะแบบซื้อมาก่อนนะผมมาเล่นให้น้องๆดูก่อนแล้วอนาคตพี่ก็จะแบบเก็บเงินไปอัพคอมนะผมเพื่อให้ภาพชัดๆสวยยิ่งขึ้นเลยงบที่พี่ตั้งไว้คอมของพี่แน่นอนนะต้องเป็นแสนครับผม <laughs> เพื่อน้องๆทุกคนเลยแต่ตอนนี้ขอซื้อ สองหมื่นห้าพัน ก่อนนะจ๊ะ ก็ดูดูภาพแบบป๋องป๋องกระป๋องไปก่อนนะผม <laughs> โอ้โห อะไรวะเนี่ย ที่อยู่ตรงนี้นะผมก็หาไปเรื่อยๆฮะเดี๋ยวเราวนรอบป่าอเมซอนเนาะมันไม่มีในแม่น้ำนะผมมีแต่ป่าอเมซอนโอ้โหดูดิ ทำไมไดโนเสาร์ map พี่มันเยอะจังวะเนี่ยจะไม่ให้เครื่องพี่ร้อนได้ยังไงนะครับผมเล่นไปเล่นมาแม่งก็ร้อน โอ้โหดูดิ ไดโนเสาร์เยอะแยะมากมายเลยนะฮะ ก็มาพูดเรื่องคอมกันต่อนะก็คือไอ้ไอ้ส่วนตัวคอมของพี่เนี่ย พี่ยังไม่รู้เลยว่าสองหมื่นห้าพันมันเล่น ARK ได้หรือเปล่านะ พูดไปนั่นถ้าเกิดว่า สองหมื่นห้าพัน เล่น ARK ไม่ได้ก็คงจะไม่ได้ทำแล้วครับผม เพราะว่า คือเมื่อต้นปีนะที่ว่าไอ iPhone X พี่เสียเนาะแล้วพี่ก็ไปซื้อ iPhone X มาใหม่อีกเครื่องอ่ะก็ สี่หมื่น แล้วนะผม สี่หมื่นหนึ่ง นะ iPhone X อ่ะเอ้ยตอนพี่ซื้อเครื่องสองมันเหลือ สามหมื่นแปดพัน นี่หว่า เออรู้งี้เก็บตังค์ไปซื้อคอมดีกว่านะ แต่ก็ถ้าเกิดว่าพี่ไปทำคอมอย่างเดียวเลยก็จะไม่มี Ark Mobile แล้วสำหรับน้องๆคนไหนที่บอกว่าพี่จะทำ Ark Mobile ต่อไหมพี่ทำเหมือนเดิมนะครับผมก็ทำ Ark ในคอมด้วย Ark Mobile ด้วยไปเลยเนาะ เอ้ยตุนไอ้ตุนใจเย็นอ่ะไอ้ตุนใจเย็นไอ้ตุนอ้าวอะไร อะไรของมึงเนี่ยวิ่งมาแล้วก็วิ่งหนีมาดิครับก็มาดิครับอ้าว โอ้มึงไม่สนใจกูเลยเหรอเนี่ยโอเคครับผมตุ่นมันไม่เอาครับผมตุ่นตุ่นไม่ใจพอเราก็ไปต่อครับผม จังหวะนี้บินหาไปเรื่อยๆสำหรับเจ้าซาลาแมนเดอร์ตัวนี้มันจะอยู่ในในน้ำของป่าอเมซอนนะผมเวลาน้องๆไปจับมันก็ระวังปิงนิดนึงนะ <laughs> ถ้าใครโดนปิงเกาะแล้วไม่รู้วิธีแก้พี่เคยลงคลิปกำจัดปิงไปแล้วนะผมไปย้อนดูได้เลย ปิงนี่บอกเลยว่าเกาะหนาแค่ไหนขนาดเกาะหนาๆอย่างพี่อ่ะยังโดนปิงกัดตายได้เลยนะผม <laughs> ไดโนเสาร์ตบไม่ตายปิงกัดตายอ่ะเออเลือดลดเรื่อยๆ ไม่มีเลยว่ะ ตอนแรกพี่บินผ่านมานะก่อนที่จะมาเริ่มอัดคลิปเนี่ยพี่เห็นมันอยู่แถวๆนี้นะเยอะแยะไปหมด เจอยากไหมถ้าถามว่าเจอยากไหมพี่บอกเลยว่าไม่ยากนะผมเวลาถ้าเกิด ตัวไดโนเสาร์ตัวไหนก็ช่างอ่ะถ้าเกิดว่าเวลาพี่เล่นเองมันจะเจอไม่ยากนะผมเวลาอัดคลิปมันเจอยากชิบเป่งเลยครับผม <laughs> บ้าบอคอหอยทอดเลยจริงเชียว อะไรของมัน โอเคก็หาไปเรื่อยๆฮะตั้งใจหาหน่อยความจริงมันจะดำอยู่ในน้ำเนาะน้ำมันสีเขียวๆหน่อยก็ เดี๋ยวเราจะไปดูสรรพคุณมันตอนจับเสร็จนะจ๊ะตอนนี้ยังไม่บอกเดี๋ยวอุบอิบไว้ก่อนนะครับผมสรรพคุณของมันดีแน่นอนนะบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่จะพาพี่ล่าหาปลาหมึกในตำนานนะผมอีปลาหมึกกล้วยนะผมจนป๊อปคอนเจอแล้วอีปลาหมึกถ้วยพี่ก็ยังไม่เจอเลยนะผมเดี๋ยวเจอเมื่อไหร่พี่จะล่อมันมาเป็นหมึกย่างเลยทีเดียว <laughs> แต่ตอนนี้ก่อนจะหาปลาหมึกขอหาอีซาลาแมนเดอร์ให้เจอก่อนนะผม เฮ้ยมันไปอยู่ไหนวะเนี่ย เออ เอ้ยกวาดต้นไม้ไปเรื่อยฮะที่เอากิฟฟินมาเพื่อเอามาถางป่านะผม โอ้ยเจอเจอเอ้ยนั่นไงนั่นไงเห็นคาโปชูคัสอยู่ เฮ้ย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 เอาแล้วไงไอ้คาโปชูคัสโอ้มึงโอ้กูจะกำลังจะมาจับอีคาโปชูคัสไอ้ เฮ้ยไอ้จระเข้หางกล้วยไอ้ไม่ใช่ ไอ้จระเข้อีอีกระโดดมึงจะไปไหนมึงเอาของกูคืนมาไอ้จิ๊บอยโอ้กว่ากูจะหาเจออืมเป็นไงตายไปหนึ่งเอาโอ้ยมึงวิ่งไปทางมันทำไมเรามึงอืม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 ตายให้หมดไอ้พวกไอ้ตาเข้ามึงด้วยอีกตัวหนึ่งโอ้โหตายเรียบร้อยนะครับผม อุตส่าห์หาเจออะไรของมึงวะมึงจะวิ่งมาทางจระเข้ทำไมเราฮะอีอุกอุย อืม ไอ้หน้าอุ้ย ลากศพมานี่เดี๋ยวเอาชิปไปชุบแล้วนี่อ่ะกูหามึงตั้งนานอ่ะแล้วมึงอุตส่าห์ลงมาช่วยอ่ะมึงวิ่งไปทางจระเข้ทำไมอยากจะถามวิ่งไปทำไมโอเคครับผมเดี๋ยวพี่ต้องไปหาจับใหม่แล้วว่าตัวนี้ก็ตายเป็นที่เรียบร้อยเลยโอ้โหเซ็งเลยโอ้ยอุจจะ กว่าจะเจอ หมานี่ตรงนี้ตรงนี้พี่เจอแล้วจะจะปะจาปาปาปามาดิครับมาดิครับอีคาโปจุคัสมึงนี่มันตัววุ่นวายจริงๆเลยนะพี่บอกเลยว่าเวลาจับอะไรในป่าเมซอนนะผมมันวุ่นวายมากครับเป็นอะไรที่จับยากมากสำหรับพี่โอ้โหดูมันกระโดด โอ้โหมันเอาไปแล้วมันเอาไปแล้วมาดิครับก็มาดิครับหลับกันไปเรียงตัวมาดิมึงไม่หลับเว้ยตัวนี้เลเวลเยอะเอากูแล้วกูไม่มีดาบ กูไม่มีดาบโอ้มึงใจเย็นมึงจะพากูไปเที่ยวไหนเนี่ย โอ้โหกูไม่ได้เอาดาบมา ดาบแตกไปแล้วด้วยเอาไงดีวะเออเฮ้ยเอ้ยเอ้ยมึงมึงจะปล่อยกูได้ยังไงโอ้โห เนี่ยแหละครับผมพี่บอกเลยว่าจับในป่าอเมซอนเป็นที่น่ารำคาญมากแล้วพี่แบบตั้ง passive ให้อาไอ้กิฟฟินด้วยนะถ้าเกิดว่าพี่กดให้มันตีนะ attack target ป่านนี้คาโบจูคัสตายไปแล้วครับผมแต่พี่ต้องตั้ง passive เพราะจะมาจับเอ้ยมึงมึงจะเอากูไปถึงไหนเนี่ยไอ้ชิบหาย เอ้ยปล่อยปล่อยปล่อยกูบอกให้ปล่อยยังยังอย่าให้กูหลุดไปได้นะมึงอืมเออเออเออเป็นไง เป็นไงหลับไปดิโธ่เป็นไงครับผมไม่ต้องเอาดาบมาก็ได้นะผมมหาเทพนายปามี่คนนี้ดาบไม่ต้องครับผมคลิปนี้ไม่มีดาบไม่มีอาวุธอะไรทั้งนั้นมีแต่ปืนยาสลบก็อยู่ได้นะผมในป่าเมซอน <laughs> ว้าวพูดไปนั่นเจอปิงเกาะไปเรียบร้อยแล้วนะผมพี่เนี่ย เฮ้ย เซ็งเซ็ง เลือดไม่ลดนะเวลาไดโนเสาร์โจมตีแต่มาลดเพราะปิงเนี่ยแหละครับผม ว่าคลิปนี้ตายเพราะปิงนี่ <laughs> จบเลยนะถ้าตายเพราะปิงนี่จบเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราถางป่าไปเรื่อยๆฮะตามหาไปต่อโอ้ยหายิ่งยากอยู่มึงยังมาไอ้นี่อีก เฮ้ยเจ๊อันนั้นนั่นนั่นเอ้ยเฮ้ยมึงจะหนีกูไปไหนมึงจะหนีกูไปไหนใช่เอ๋ใช่เอ๋เบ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 นอนไปสิครับเลเวลสี่สิบนะผม ก็พี่หาเลเวลเยอะกว่านี้ไม่ได้แล้วมันหาค่อนข้างจะยากด้วย เวลาแบบ เล่นเฉยๆเจอโคตรบ่อยเลยนะผมเวลาทำคลิปนี่หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอแล้วมันอยู่ใต้น้ำด้วยนะมัน control ยาก มันแบบมองมองมันมันมองหายากมากอ่ะนี่เอาเนื้อมาก่อนเอาเนื้อมาก่อนคราวนี้ไม่มีหลุดมือครับผม สามสี่รอบแล้วมันไม่ได้แล้วนะเออใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไปรีบฟื้นนะครับผมเลเวลสี่สิบไม่น่าจะนาน นี่ต้องซื้อยายาคูณสิบให้มันด้วยเลยไหมเพื่อความเร็วในการทำคลิปนะผมตอนนี้เราก็ระมัดระวังตัวไปก่อนเฮ้ย เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นกูไม่ได้เอาอาวุธมานี่เอาอาวุธมา มึงจะมาทำไมกันจะมาทำไมนักหนานักหนาเล่านักหนาเล่าตบไปครับผมตบไปเอากิฟฟินตบไปฮะไม่มีอาวุธครับผม โอ้ยพกมาแต่ปืนยาสลบไอ้ปามี่นะจ้าคนนี้ ไหนไหนล่ะก็มาเลยครับก็มาเรียงตัวไม่ใช่ก็ตบตายไปแล้วเหรอนั่น ไม่ใช่ตบซาลาแมนเดอร์ตายไปแล้วเลย โอ้ อยู่ไหนอะทีนี้ ชิบหายแล้วแล้วออกมาห่างไกลโอ้ยังอยู่ครับผมยังอยู่มาโถไอ้ปามี่นี่ครับผม นี่มันปามี่หรือนายโซโลในวันพีซครับผมนักหลงทางในตำนานนะพี่บอกเลยถ้าหลุดจากวงโคจรนี้ไปไกลๆนี่พี่ตามหาไม่เจอแล้วนะผมดูปิง น้องๆดูปิงไง มาเอ้ย ปิงก็คาอยู่ตัวหนึ่งด้วย อืมถ้าเกิดพี่ไปไกลกว่านี้พี่หลงโอ้โหแล้วปิงมาบังหน้ากูอีก ไปไกลกว่านี้พี่หลงแน่นอนนะผม ซื้อยาคูณสิบเลยรู้รู้รู้สึกมันจะช้าเกินไปละ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าพี่หลงแล้วพี่จะจบแล้วนะผมหลงก็คือจับไม่ได้แล้วนะ ว้าว โอเคไม่น่าจะมีใครมานะผมโอ้โหดูหน้าตาเธอสิ ช่างน่ารักจริงเชียว เอ้ยเอ้ยไอปลาปิรันย่ากูไม่มีอาวุธอายพวกมึงนี่มันน่ารำคาญ เฮ้ย ไม่ได้พกดาบมากิฟฟินลูกพ่อ อืมต้องใช้กิฟฟินแล้วครับผม มาเมื่อยทำไมมันวุ่นวายจังเลยเอารถทิศไหนเป็นทิศไหนเนี่ยกู กิฟฟินมานี่ดิลูกโอ้โหมาช้ามาช้าละอืมอีปลามันน่ารำคาญนะผมปลาเนี่ย ถ้าพกดาบมาด้วยนะมึงโดนไปแล้วตบไปดิตบไปดิครับตบไปดิครับไม่ได้เอาดาบมาแต่กูเอากิฟฟินมานะเว้ยเฮ้ยมาไอ้ซาโก้นี่มึงกัดลูกกูอยู่ปะเนี่ย มึงกัดตัวที่กูจับอยู่ปะเนี่ยอืมอืมอืมเออ เออ แม่มันวุ่นวายกันจริงๆเลยนะไอ้พวกนี้อยู่ไหน เอ๊ะอะเดะอะเดะพี่ลืมอ้าวกูว่าแล้วไง เฮ้ย ลืมซาลาแมนเดอร์นะผมพี่จับไว้ตรงไหนวะ แม่เมยมันอยู่ไหนวะเนี่ย เอาไอ้ป่าชั่วมึงนี่กูจะจับ จับไว้ไหนวะโอ้โหเห็นไหมครับผมถ้าเกิดพี่ไปไกลจากตรงนั้นนิดเดียวนะพี่ก็ลืมแล้วครับผม ไอ้ปามี่หรือว่านายโซโลเนี่ยไอ้อย่ามายุ่งกับกูหืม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  มันจะวุ่นวายอะไรนักหนา ไหนๆก็หายแล้วไหนๆก็หายแล้วกวาดป่าทิ้งครับผมกวาดป่าให้หมด แม่เอ้ยน่ารำคาญน่ารำคาญอืมพวกมึงนี่อะไรกันนักหนีนักหนาฮะ อืมอยู่บ้านไม่เคยมีใครเล่นด้วยใช่ไหมฮะไอ้ปลาโง่ โอ้ ไอ้ปลาโง่หรือมันโก้จริงๆ แล้วพี่จับไว้ตรงไหนวะเนี่ยจบแล้วครับผมไอ้ปามี่ในตำนานคนนี้มันจบแล้วครับผม <laughs> แม่เอ้ย อะไรวะทำไมไม่เคยจำทำไมไม่เคยจำที่มันอยู่ไหนมันน่าจะมี mark ไว้ได้เนาะแบบเอาเสาปักเนาะแล้วเราจะได้ไม่ลืมเออความจริงมันก็ทำได้นี่หว่าพี่น่าจะตั้งคบเพลิงอันอันใหญ่ไว้เนาะจะได้รู้ว่าเออพี่จับไว้ตรงไหนโอ้โห มันจบแล้วครับน้องๆมันจบแล้วครับ ไม่เป็นไรฮะคลิปนี้ก็เป็นการจับด้วยแล้วก็เป็นการเอาชีวิตรอดในป่าอเมซอนนะผมสำหรับผู้เล่นใหม่น้องๆคนไหนที่ยังไม่รู้ว่าเอาชีวิตรอดยังไงมาดูคลิปนี้กระจ่างว้าวแน่นอนครับผม อ้างไปเรื่อย เออ ช่างมันมันคงหายไปแล้วล่ะอีนี่ปลานะผม ไอ้นี่เดมันตอนเดี๋ยวเดี๋ยวมันเจอจับแน่นอนนะมีหลายตัวที่พี่ยังไม่ได้จับนี่ไอปลาอัลฟาเลส <laughs> ปลาสีแดงแจ๋นะผมปลาอัลฟาเลส เฮ้ย หายก็ช่างมึงเดี๋ยวกูหาใหม่ก็ได้ เฮ้ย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 เห็นแวบๆเห็นแวบๆเห็นแวบๆอยู่แถวนี้ นั่นไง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 มาแล้ว เมฆเอาให้โอ้โหไม่โดนโอ้โดนเว้ยโดนโดนโอเคครับผมตอนนี้รีบเลยรีบเลยเดี๋ยวพี่ขออนุญาตใช้ยาคูณสิบนะเพื่อการสะดวกต่อการทำคลิปนะผมเพราะว่าอยู่ในป่าเมซอนพี่บอกเลยถ้าน้องๆจะมาจับอะไรมีวิธีนะผมก็คือคีบเอาอาเจนมาคีบ ไดโนเสาร์ที่เราจะจับนะถ้าตัวเล็กนะผมก็คีบไปไว้บ้านได้เลยนะเพราะว่ามันน่ารำคาญนะไม่ไม่ว่าจะเทเลอร์เบิร์ดคาโปชูคัสเนี่ยหรือว่าซาโก้หรืออีงูเขียวหางไหมเนี่ยมันมาแน่นอนครับผมหรือไม่น้องๆก็สร้างไอ้รั้วรั้วหนามมาล้อมรอบไว้เออเวลาใครเข้ามามันก็แบบทำอะไรเราไม่ได้นะผมเดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะมาบอกนะผมเดี๋ยวจะมาให้ดูว่าเวลาแบบใช้หนามป้องกันอ่ะมันค่อนข้างจะดีนะ มึงยิงไปดิหลับไปดิหลับไปดิมันเดี๋ยวมันมาใกล้ๆเรานะผมเอาอีซาโก้ให้มันหนีไปก่อน หนีหนีมันหนี หนีไปแล้วครับผมไม่งั้นมันจะมาวุ่นวายแน่นอนนะเราจะจับลูกเราไม่ได้ ตอนนี้ไม่ต้องกอไม่ต้องตัดนะผมเป็นการจับสดนะผม ไหนอยู่ไหนก็มาดิครับเดี๋ยวพี่จะปกป้องลูกของพี่นะครับผม ไม่ให้ใครมาก้าวก่ายแน่นอนอีกบไม่เป็นไรฮะอีกบมันเป็นพันธมิตรกับเรา อืม ทำไมมันช้าจังเลยอะลูกหลอดอะหลอดหนูอะโอ้มันมาแล้วไงเห็นไหมเนี่ยเอาครับผมจังหวะนี้มีเรื่องกับมดครับผมมีเรื่องกับมดมาดิครับมาดิครับแยบซ้ายแยบขวาไปดิเอาดิเอาดิก็มาดิครับมันน่ารำคาญไหมพวกมึงเนี่ยอืมอืมเห็นกูไม่ได้เอาอาวุธมาหน่อยนี้เอาใหญ่มีเรื่องกับมดครับผมนายปามี่คนนี้ <laughs> คนอะไรมีเรื่องกับมด หมาหมาดิเรียงตัวกันไปมึงจะหนีไปไหนมาดิครับก็มาดิครับมาดิครับก็ต่อยขวาอย่างเดียวนะครับถนัดขวาครับผมถนัดขวาโอเค แม่นึกว่ามดจะเอานะผมมดไม่ห้าวพอนะดอดอไหนอะ ไหนล่ะครับ เดี๋ยวพี่ขอหาไอ้กองไฟก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะมาแบบเอาปิงออกก่อนตอนนี้เลือดพี่ค่อนข้างจะแบบ slope ลงเรื่อยๆแล้วนะผมขอขอทำแคมป์ไฟแป๊บหนึ่ง ตอนแรกคิดว่าเออปิงตัวเดียวมันไม่น่าจะกัดเราตายได้ที่ไหนได้ตายนะผมปล่อยไว้นานกว่านี้ตายแน่นอนเดี๋ยวน้องจะขำเอานะ <laughs> เออพี่ฮะพี่ฮะมึงไม่ตายแล้วไดโนเสาร์แต่มึงมาตายเพราะปิงเนี่ยเหรอฮะ มันไม่ได้นะผมจะมาตายเพราะปิงมันเสียศักดิ์ศรี เออถ้าปิงเกาะเป็นสิบนี่ป่านนี้เลือดพี่ลดหวบๆแล้วนะผมแต่เผอิญลิงมันเกาะแค่ตัวเดียวถือว่าโชคดีของพี่ครับผม ปับปับปับเมะเข้าไว้เมะเข้าไว้จัดการเข้าไว้โอเคสวยสวยงามพระรามเก้าโอเคโอเคเคาะเคาะเข้าไป อืม แล้วจังหวะที่ฟาร์มด้วยพี่ก็ต้องดูลูกไปด้วยนะครับผม เป็นการเล่นไปเรื่อยๆฮะนี่ครับมันเลย เดี๋ยวเราจะเอาฟางอันนี้ใส่ไปเอา เออได้แล้วได้ได้ได้ก่อนได้ก่อนมา เอาวางไว้พี่เกิดยืนไอ้โยนโยนฟางทิ้งเฉยเลยวะ ลืม <laughs> เอ้ยเก็บไม่ได้เก็บไม่ได้เอาอันใหม่ก็ได้วะ โอ้เป็นการที่วิธีเอาปิงออกโดยเฉพาะทางนะผมคลิปนี้ก็อย่างที่พี่บอกนะเป็น อี พี ที่สอนในเรื่องการเอาชีวิตรอดในป่าดงดิบนะผมป่าอเมซอนนั่นเอง <laughs> เออมันวุ่นวายจริงๆเลยคือถ้าจับในท้องทุ่งนาหรือว่าจับในทั่วทั่วไปอ่ะมันไม่วุ่นวายขนาดนี้ครับผมเอาไฟจ่อมันเลยไอ้คาโปชูคัส โอ้โหมึงกัดคบเพลิงไอ้โคมไฟกูแตกไอ้คบไฟกูแตกแล้วแคมป์ไฟกูอืมอืมเออเออมึงจะวุ่นวายเลยนักหนาแล้วกูเสียเวลากูไหมเนี่ยกูจะแค่เผาเผาปิงออกอืมอืมเออตายไหมมึงตายไหมมึงนี่มึงอายมึงอายไหมเจอ pickaxe ฆ่าตายเนี่ยมึงอายไหม โอ้โหพี่ต้องหาของใหม่แล้วเนี่ยกูแค่จะเอาปิงออกอืมอืมไอ้มดชั่วทั้งหลายพวกมึงด้วย โอ้โหก็การเอาปิงออกนะผมก็เอาจุดแคมป์ไฟแล้วเราก็กระโดดเข้ากองไฟเมื่อกี้อีกนิดเดียวพี่ก็จะกระโดดเข้าได้แล้วแล้วดูดิ แล้วดูดิครับผมอุปสรรคมันแค่ไหนเนี่ย คนจะเผาไฟเฉยๆนะผมแต่คาโปชูคัสแม่งกัดแคมป์พี่แตกเลย <laughs> วุ่นวายจริงเชียวมันต้องใช้เท่าไหร่วะลืมแล้ว เออลืมลืมเดี๋ยวดูกันปั๊บ อ๋อขาดหินอีกสามนะผม เมะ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 โอเคนะผม น่าจะได้น่าจะพอแล้วมั้ง สามแล้วนี่ปั๊บ โอเคเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวครับมาใหม่ ฮู้เอาปิงออกก่อนเดี๋ยวพี่ตายเพราะปิงครับผม ตายแน่นอนนะถ้าเอามันไว้นานๆอย่างเงี้ยมันดูดไปเรื่อยๆเลยเฮ้ยไอ้คาโน่ โอ้โหมันโก้จริงๆเออเออเออ มาเหมยเนี่ยโอ้โห มากัดดีโอ้โหเลือดเหลือห้า คือถ้าเกิดว่ามันตายถ้าเกิดเมื่อกี้พี่ยิงอีคาโน่สลบไม่ทันแล้วมันตายขึ้นมาแล้วกูต้องไปหาจับใหม่มึงไม่โอ้โหเรียบร้อยครับผมวู้ฮู้มึงไม่คิดถึงกูบ้างเลยเหรอคาโน่ กูหาจับมาตั้งนานเลยเนี่ย โอ้โหเสียเวลากูไหมเนี่ยมันตายอีกรอบกูต้องหาจับใหม่อีกอืมทำไม อีป่านี้มันค่อนข้างจะแบบน่ารำคาญนะผม <laughs> ดีนะเอาจริงๆนี่ปิงหายแล้วปิงออกแล้วครับผมดีนะไอ้ Terror Bird ฝูง Terror Bird ยังไม่มานะผมไม่รู้ว่า อี พี นี้เป็นอะไรนะ Terror Bird แบบความจริงถ้าเรามาแบบหาจับตัวอะไรในป่าอเมซอนน่ะน้องๆก็จะต้องเห็นนะผมว่า โอ้โห Terror Bird มันมาเป็นฝูงครับผมเป็นสิบอ่ะแต่คลิปนี้ไม่รู้ทำไมมันไม่มานะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะขี่มันให้ดูนะแต่ตอนนี้ยังไม่ใช่ตรงที่จุดที่มันจะขี่น้องๆอาจจะสงสัยพี่ฮะพี่ฮะทำไมไม่ขึ้นรูปขี่มันเลยฮะเดี๋ยวพี่จะมาบอกนะครับผม โอเคก็ได้มาแล้วนะ เลเวลแปดสิบเจ็ดอุ้ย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 ตกใจ โอ้มันปีกไอ้กิฟฟินนี่หว่าตกใจเฉย นึกว่าตัวอะไรมันออกมานึกว่าไอ้ตุ่นขึ้นมางาบนะผมแล้วดูเลือดเหลือแค่เนี้ยเอ้าเลือดเต็มนี่หว่า เอาตอนเมื่อกี้ตอนแรกเหลือเลือดนิดเดียวโอ้ พอจับขึ้นมาปุ๊บเลือดเต็มว่ะโอเคโอเคได้ได้เสียได้เสีย เดี๋ยวเราจะพาไปขี่นะผม โอ้ยเทอร์เบิร์ดโอ้โหคุณนึกว่ามึงจะไม่มาแล้วคิดถึงจะตายคิดถึงจะตายเทอร์เบิร์ด ร้อยแปดสิบเหรอมาดิครับก็มาดิครับ โอ้กูคิดถึงมึงจะตายปกติมึงต้องมาแล้วเนี่ย โอ้โหเพิ่งมา เอาไปดิครับเฮ้ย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 มึงไปกัดมันทำไมเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นลูกกูเฮ้ย เอาโอเคครับผมมันใกล้จะสลบแล้วมันหนี เดี๋ยวพี่ไปเล่นให้น้องๆดูตอนเช้านะผมขอตัดคลิปไปก่อนเลยแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้มันเริ่มจะมืดแล้วนะผมถึงเล่นไปยังไงน้องๆก็ไม่เห็นกันหรอกนะ อ่าไปลูกตามพ่อมาเดี๋ยวพ่อจะพากลับบ้านขอตัดคลิปไปก่อนนะผมท้องฟ้าเริ่มมืดแล้ว โอ้ ตอนนี้พี่ก็อยู่ที่เสาแดงครับผมแล้วก็นี่เป็นเวลาเช้าตู่แล้วนะฮะเดี๋ยวพี่จะมารีวิวตัวนี้ให้ดูกลับบ้านไปเอาอาเจนมาคีบครับผมพี่วิ่งกลับไปคนเดียวนะ แล้วก็เรียกเรียกมันมานะ มา โอเคตอนนี้ วางตรงนี้ดีกว่า การที่จะขี่ไอ้เจ้าตัวนี้ได้ครับผมซาลาแมนเดอร์พี่ต้องบอกเลยว่ามันเป็นตัวที่ต้องขี่เฉพาะในน้ำลึกเท่านั้นนะครับผม ฟังไม่ผิดหรอฮะมันต้องขี่ในน้ำลึกเท่านั้นเพราะว่าถ้าเกิดขี่บนบกน้องๆจะสังเกตได้ว่ามันจะไม่มีรูปให้เราขี่นะผมอย่างนี้เลยนะจ๊ะน้องๆต้องทำการเรียกมันไปนะผม เรียกมันลงน้ำนะเพราะว่าปกติแล้วเห็นไหมฮะมันจะไม่ขึ้นอะไรเลยแล้วก็ตัวนี้เป็นการปล่อยเป็นประโยชน์ของมันอีกอย่างหนึ่งก็เลยปล่อยปอออกซิเจนให้เรานะผมเป็นตัวเหมือนถังออกซิเจนให้กับเราเลยนะ เออ คือคือแบบต้องบอกว่าเป็นตัวที่ดำน้ำพาดำน้ำได้ดีมากแต่ข้อเสียมันก็เลยก็คือ damage ไม่มีนะผมสำหรับตัวนี้ damage จะไม่ค่อยมีแล้วก็สู้กับสัตว์น้ำอะไรมากไม่ได้นะแต่เป็นตัวที่แบบทำให้เราว่ายน้ำหรือหรือจะทำอะไรใต้น้ำเนี่ยคือสะดวกเต็มที่ครับผม นี่เห็นไหมครับผม โอ้ว้าวน่ารักน่าชังเลยทีเดียวนะหน้าตาค่อนข้างจะอุกอุยนะผมดูหน้ามันชัดๆอืมอ้าว แม่เมยกล้องปะท่อ อะไรของมึงเนี่ยนี่ครับผมโอ้โหหน้ามันจะออกเหมือนจานดาวเทียมหน่อยจานจานจานไอ ไอจานมนุษย์ต่างดาวนะผมหน้ามันจะอุกอุยอุกอุยนะน่ารักน่าชังเลยทีเดียวสำหรับนี่ครับผมเวลาลงน้ำก็จะมีคำว่า tap to take oxygen เห็นไหมผมบรรทัดที่สามนะน้องๆไออันนี้ก็คือการที่มันบอกว่าถ้าเกิดเราไปแตะมันใช่ไหมเราก็จะได้ออกซิเจนมานะผมเดี๋ยวพี่จะสาธิตให้น้องๆดูกันเลย เดี๋ยวให้นี่ครับผมเดี๋ยวพี่จะให้ดูว่าออกซิเจนพี่สังเกตที่ออกซิเจนพี่ดีๆนะมันจะลดลงเรื่อยๆใช่ไหม อ่าถ้าเกิดเราพี่ไปแตะมันปุ๊บเมื่อไหร่นะบอกเลยว่าออกซิเจนจะขึ้นมาเต็มหลอดครับผมนี่คือข้อดีมันเต็มๆเลยนะหรือว่าน้องๆอยากจะใช้มันแบบว่าไม่จำเป็นต้องแบบให้มันจับนี้ก็ได้นะผมก็คือน้องๆขี่มันไปอ่ะมันก็จะมีออกซิเจนให้น้องๆตลอดเวลานะผมเรียกว่าดำน้ำไม่มีเบื่อกันเลยทีเดียวชุดว่ายน้องชุดว่ายน้ำโยนทิ้งไปครับผมเอาเกาะลงน้ำดีกว่านะ นี่ครับผมมันก็จะมีออกซิเจนให้เราอย่างแบบว่าสดสดติ่งกระดิ่งแมวเลยนะผม ว้าว เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะผมรอให้ออกซิเจนพี่ใกล้จะหมดเดี๋ยวพี่จะแตะตัวมันให้ดูนะเห็นกันชัดๆไปเลยสังเกตที่รูปออกซิเจนข้างล่างให้ดีๆนะผม ถ้าแกะถ้าเกิดแตะแค่ทีเดียวฮะบอกเลยว่ามีได้เสียแน่นอนครับผมทุย ไม่ใช่นะผมก็คือมันจะได้ออกซิเจนมานะ อืมรอแป๊บรอแป๊บนะจ๊ะน้องๆให้ดูกันสดๆไปเลยไม่มีการตัดต่อแต่อย่างใดนะผมไม่มีการใช้ God มง God Mode นี่ครับผมเป็นไง เป็นไงครับผมเต็มเป๊ะเออแต่แต่ได้แต่ได้เรื่อยๆครับผมตราบใดที่มันอยู่ในน้ำจะสามารถแตะได้เรื่อยๆแล้วนี่การขี่มันนะผม ก็บอกได้เลยว่าเราจะมีออกซิเจนใช้ไปตลอดชีพนะผมเดี๋ยววันนี้พี่มันคือมันสู้กับใครไม่ได้นะต้องขออภัยเอามันไปสู้ไม่ได้เนาะเพราะว่าเลือดน้อยอะแล้วก็ไม่ค่อยมี damage แต่พี่จะเอามันมาตามหาปลาหมึกให้น้องๆดูนะพี่อยู่แถวหอแดงนะผมเอ้ยเสาแดงนะ ตามที่น้องๆบอกกันมาเยอะแยะมากมายเลยพี่ฮะพี่ฮะปลาหมึกอยู่แถวเสาแดงนะฮะใช่ครับผมพี่ก็คิดว่ามันเกิดแถวนั้นบ่อยเพราะว่าพี่เห็นน้องๆบอกกันมาเยอะมากเลยนะครับผมสำหรับปลาหมึกอยู่แถวเสาแดงแต่ก็คือตัวพี่ยังไม่เคยเจอเว้ย เรียกว่าแม่น้ำทุกเสาทุกส่วนทุกอนูไม่ว่าจะตื้นลึกหนาบางเนี่ยพี่ไปมาหมดแล้วนะผมแต่ก็ไม่เจอไงน้อง เออไม่รู้ว่าปลาหมึกมันหายไปไหนเว้ยสำหรับแมปพี่เนี่ย หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอนะผม โอ้ย <laughs> แม่เมยลงมาเฉยๆปลาไหลไฟฟ้ามันก็ยังคิดจะตามกูมาอีกเนาะ โอ้แค่ลงมาหาปลาหมึกเฉยๆเนี่ย ไม่เจอนะผมต่อให้ลึกแค่ไหนพี่ก็ไม่เจอปลาหมึกย่างนะโอ้โห ไม่มีนะครับผม <laughs> หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอโอ้โหไอ้ไหลไฟฟ้าไหลไฟฟ้ามันยังตามพี่มาอีกคือถ้าเกิดมันช็อตพี่ตอนอยู่ข้างหลังนี้ก็มันจะทำให้พี่ทำอะไรไม่ได้นะผมพี่เกลียดปลาไหลไฟฟ้าตรงเนี้ยแต่ถ้าเกิดพี่เอามีดเอามืดมานะบอกเลยปลาไหลไฟฟ้าขี้แตกนะผม เออคลิปนี้ก็ไม่ได้พกมีดมาเลยนะ มีดตกไปแล้วผมตอนตาย <laughs> บอกตรงๆเลยว่าว่ามีดตกไปแล้วนะผมมันไม่ใช่ตายดิพี่เอาไปฝากไว้ในกิฟฟินแล้วพี่เรียกกิฟฟินกลับบ้านใช่ไหมแล้วของแม่มหายหมดเลยฮะลืมครับผม แล้วมีดาบเล่มเดียวด้วยขอบฟ้าเนี่ยจาก quest ฆ่าเทเลอร์เบิร์ดนะเรียกได้ว่าหายไปแล้วช่างมันเถอะ โอเคฮะก็ประมาณนี้นะน้องๆไม่เห็นปลาหมึกแล้วครับผมพี่ก็ว่ายให้ดูเต็มที่แล้ว อ๋อ ไม่เจอเลยว่ะปลาหมึกปลาหมึกนี่ก็เป็นปลาน้ำมันนะปลาหาน้ำมันเนาะหัวเหล็กพี่สอนไปแล้วอะพี่พาจับไปแล้วคลิปที่แล้วเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันเลยดีกว่าครับผม ไปจบคลิปกันเลยดีกว่าจุกลู ปลาอะไรวะเนี่ยอ๋ออันนี้ปลาวาฬน้อยนะผม อืมข้างหน้าตัวอะไรวะ เมกาโลดอนโอ้โหเมกาโลดอนนะผม เมกาโลดอนนี้เรียกได้ว่าเป็นปลาปลาฉลามยักษ์ใช่ไหมแต่ว่าพอมาอยู่ใน ark ปุ๊บเล็กเลยครับผม <laughs> นี่พี่ก็หามาถึงตรงนี้แล้วเนาะ ยังไงก็ไม่เจอโอ้โหแมงกะพรุนไล่ล่าด้วย ตายแล้วแมงกะพรุนไล่ล่าด้วยตายแล้ว ไม่เจอไม่เจอไม่เจอก็ช่างมันครับผม ไปดีกว่าจบคลิปดีกว่าครับผม โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ถูกใจน้องๆบ้างหรือเปล่าเอ่ยถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะจ๊ะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของพี่ได้ดูก่อนใครเพื่อนเลยนั่นเองสำหรับวันนี้ก็เป็นการจับเจ้าซาลาแมนเดอร์หรือว่าเจ้าไอถังออกซิเจน infinity ครับผมไม่จำกัดของเรานั่นเองหน้าตามันก็จะเป็นแบบอุกุยอุกุยหน่อยครับผมไม่รู้ว่าชื่อมันเรียกอะไรก็โอเคครับผมก็จับไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะมีน้องขอคนนึงขอมาเยอะมากเลยกว่าจะถึงคิวเนาะ โอเคครับผมสำหรับคลิปหน้าพี่จะทำอะไรต่อไปจับตัวอะไรต่อไปฝากติดตามกันด้วยครับผมและสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับจุกลู